ชุติมา คชพันธ์เชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันชุติมา คชพันธ์ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนค่ะวันนี้ดิฉันมีเรื่องมาทวงถามความคืบหน้าทั้งหมด4เรื่องนะคะเป็นเรื่องที่ทวงถามหมดเลยนะคะดิฉันเคยอภิปรายไปแล้วเรื่องแรกค่ะเรื่องของถนนหมายเลข 4163 เส้นควนดีสอแสตคุณนะคะจังหวัดพัทลุงค่ะดิฉันอภิปรายไปแล้วเมื่อ 20 ธันวาคมที่ผ่านมาได้รับคำตอบจากกรมทางหลวงชนบทว่าจะใช้งบประมาณปี 67 ตอนนี้จะสิ้นปี 67 แล้วนะคะแต่ยังไม่มีความคืบหน้าเลยและประชาชนก็ทวงถามมาที่ดิฉันดังนั้นดิฉันขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรีบดำเนินการด้วยค่ะ ต่อมานะคะอีกปัญหาหนึ่งค่ะในเรื่องของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะประตูระบายน้ำรั่วที่ตำบลท่าไร่อำเภอเมืองอันนี้ตอบมาแบบไม่ตรงคำถามเลยค่ะตอบมาแบบเหมือนไม่ได้ตอบมีทั้งหมดกี่ที่และทำไปแล้วกี่ที่แต่ไม่ได้บอกเลยว่าจุดที่ดิฉันบอกเนี่ยทำไปหรือยังนะคะคือดิฉันก็ไม่เข้าใจว่าหน่วยงานราชการทำไมถึงสื่อสารกันแบบนี้นะคะต่อมาค่ะอีกเรื่องนึงนะคะในส่วนของเครือข่ายองค์กรชุมชนเทือกเขาบรรทัดนะคะที่ได้ร้องเรียนกับดิฉันมาขอให้คณะอนุกรรมการแก้ไขปัญหาการตัดโค่นไม้ยางพาราที่หมดสภาพเพื่อปลูกใหม่ คณะทำงานชุดนี้นะคะลงนามตั้งแต่ 19 ธันวาคม 2566 จนตอนนี้จะครบ 1 ปีแล้วค่ะยังไม่มีการเรียกประชุมแม้แต่ครั้งเดียวดิฉันอภิปรายไปแล้วเมื่อ 10 กรกฎาคม 67 ก็ยังไม่มีการเรียกประชุมอีกนะคะนำโดยผู้ว่าราชการจังหวัดตรังดิฉันอยากจะถามไปว่าท่านใช้เวลานานขนาดนี้เลยเหรอคะท่านติดอะไรอยู่ทำไมต้องใช้เวลานานในการที่จะเรียกประชุมมันนานเกินไปนะคะดิฉันอยากให้รีบดำเนินการโดยเร่งด่วนนะคะต่อมาค่ะเรื่องที่4นะคะในเกาะหมากน้อยหมู่ที่4เกาะปันหยีจังหวัดพังงานะคะขอให้ตำรวจสายตรวจเข้าไปดูแลความเรียบร้อยดิฉันทำหนังสือไปแล้วที่ตำรวจโดยตรงด้วยปรากฏว่าชาวบ้านบอกดิฉันว่าไปแค่ครั้งสองครั้งค่ะแล้วก็ไม่ไปอีกเลยดังนั้นขอให้ไปอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้งเป็นประจำนะคะท่านประธานคะตอนนี้ดิฉันขอเรียกร้องไปยังท่านประธานแล้วค่ะท่านประธานต้องแก้ปัญหาแล้วค่ะคือจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ไม่ได้นะคะดิฉันฟังเพื่อนสมาชิกมาหลายครั้งตั้งแต่เช้าแล้วทุกคนตั้งแต่คนแรกเลยก็จะบอกว่าเรื่องนี้เคยพูดแล้วเคยพูดแล้วเคยพูดแล้วและกลายเป็นว่าประชาชนจะพึ่งใครคะถ้าประชาชนพึ่งผู้แทนอย่างเราไม่ได้พึ่งสสแบบพวกเราไม่ได้สิ่งที่เป็นเดือดร้อนของประชาชนเราบอกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแต่ก็ชักช้าก็ไม่ได้แก้ปัญหาและประชาชนจะพึ่งใครได้อีกนะคะดิฉันคิดว่าท่านประธานต้องทำอะไรบางอย่างให้สิ่งที่สสพูดไปแล้วเนี่ยได้ผลแล้วก็มีการดำเนินการอย่างจริงจังและเร่งด่วนนะคะไม่งั้นประชาชนพึ่งใครไม่ได้เลยค่ะท่านประธานดิฉันขอฝากแบงค์ท่านประธานนะคะแล้วก็ขอให้เรื่องที่ฉันกล่าวไปแล้วได้ดำเนินการแก้ไขด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ